ที่นี่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตราชบุรี ท่ามกลางภูมิประเทศที่แห้งแล้งในฤดูแล้ง และชุ่มชื้นในฤดูฝน คือพื้นที่ป่าเต็งรังที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ป่าเต็งรังคือระบบนิเวศเฉพาะของภาคตะวันตกของไทย ไม้ยืนต้นอย่าง เต็ง รัง ต้นเหียง ล้วนเป็นพืชทนแล้ง และทำหน้าที่สำคัญในการเก็บกักคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศ และในศูนย์การเรียนรู้ป่าเต็งรังแห่งนี้ ยังมีพืชพันธุ์นานาชนิดให้ศึกษา อาทิเช่น ต้นคำมอกหลวง มะค่าแต้ ต้นอ้อยช้าง รวมถึงพันธุ์ไม้พื้นถิ่นอีกมากมาย ที่สะท้อนถึงความหลากหลาย และคุณค่าของระบบนิเวศของป่าเต็งรัง มจธ.ราชบุรีได้นำพื้นที่ป่าเต็งรังแห่งนี้มาเป็นห้องเรียนธรรมชาติ ที่นักศึกษาและนักวิจัยใช้ศึกษาเรื่องระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ และบทบาทของป่าในการลดการปล่อยคาร์บอน พื้นที่ป่ามจธ.ราชบุรี มีพื้นที่ 1,117 ไร่ สามารถดูดซับคาร์บอนได้ 9,259.93 ตันต่อปี จึงเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนที่มีคุณค่า ต้นไม้ทุกต้นในป่าช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่ก่อให้เกิดโลกร้อน และสร้างสมดุลให้สภาพภูมิอากาศ การรักษาและฟื้นฟูป่าเต็งรัง จึงไม่ใช่แค่การอนุรักษ์ธรรมชาติ แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของโลก ไม่เพียงแต่มหาวิทยาลัยเท่านั้น ชุมชน โรงเรียน โดยรอบก็มีบทบาทสำคัญในการดูแลผืนป่าแห่งนี้ ผ่านกิจกรรมฟื้นฟูป่า และการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน ป่าเต็งรังไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยองค์ความรู้ด้านระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ และความงดงามที่รอให้คุณมาสัมผัส มาร่วมเรียนรู้ ทดลอง และเปิดประสบการณ์จริงไปกับป่าเต็งรัง ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ราชบุรี แล้วคุณจะค้นพบคำตอบใหม่ๆ ที่ธรรมชาติได้มอบให้ มาศึกษาป่าเต็งรัง แล้วคุณจะรักธรรมชาติไปพร้อมกับเรา